กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผม ฮิมุระไทยเคนชิน เพจซามูไรไทยบ้าน ร้านไทยเคนชินก็มีงานดาบคาตานะเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์ Limited Rare I-tem มานำเสนอนะครับ มาในชุดประกอบเกรดพรีเมียมทั้งนั้นโอ้โหดูแค่ฝักครับ นี่คือ สีเมทัลลิกนะฮะ พ่นเคลือบกากเพชรนะครับก็คือสีลูไซต์นั่นเองเขาจะเรียกเป็น สีทางเคมีว่าลูไซต์นะครับนี่สีลูไซต์ paint รูปแมลงปอนะครับซาเกโอะเส้นใหญ่ ชุด fitting เป็นงาน ทองแดงแท้นะจ๊ะทองแดงแท้ ทำสี สาม เค นะครับหรือสีสามกษัตริย์ที่ เราคุ้นชินกันนั่นเองนะฮะ นี่คืองาน fitting ทองแดงแท้ทำสี สาม เค นะครับหรือจะเรียกว่า Black Rhodium ก็ได้นะครับ เป็นงานพรีเมียมเลย ติดที่ว่าเป็นหนังปลากระเบนเทียมเท่านั้นเองนะครับโอ้โหดู ฟูชิ โอ้เมโนกิครับเมโนกิแมลงปอ สวยงามครับ เป็นรูปแมลงปอตัวใหญ่ๆเลยครับ ฝักเป็นกากเพชร ทั้งเล่มเลยนะครับ นี่ เขาเรียกว่าลูไซนะครับสีลูไซ โอ้โห เดี๋ยวมาดูใบดาบกันนะครับ ว่าจะสวยงาม อร่ามตาขนาดไหน ปิ้งนี่ไงจ๊ะ นี่คือ ชุด fitting ทองแดงแมลงปอสีสวยเสปะทองเหลืองแท้ฮาบากิทองเหลืองแท้ ใบดาบเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้ตรงสเปค ขัดขุ่นด้วยหินแท้ แบบฮาโดริ สไตล์งานญี่ปุ่นโบราณนะครับ การขัดขุ่นโอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้เช็ดน้ำมันที่ชโลม ใบดาบแบบนั้นหนาออกนะครับ เจ็ดโด ไม่อยากจะเซดเลยฮะ บอกว่า ที สิบ เนี่ยคนเชื่อเลยนะครับ มือใหม่ไม่ว่ามือใหม่มือเก่านะครับ ยังดูแทบไม่ออกเลย นะฮะถ้าเจอร้านที่ข้อมูลน้อยนะครับ ก็จะหลงเหมือนกันนะครับว่านี่คือ ที สิบ แต่ที่จริงแล้วมันเป็นงาน เหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้ตรงสเปคนะครับ นี่นะฮะ อีคือ <laughs> ผมไม่รู้นะว่ามันแปลอะไรผมก็อ่านมั่วๆไปอย่างนั้นเลย โอ้โหแต่มันสวยจริงครับ สดใสสวยบริสุทธิ์ครับโอ้โห ใครจะเชื่อว่านี่คือหกสิบแท้ตรงสเปค ไอ้ยะ โอเค สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แท้ตรงสเปคทำฮามอนแท้ขัดขุ่นด้วยหินแท้แบบฮาโดลิ